นี่คือการดัมนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับ เราจะเทน้ำออกไปฟูม ตรงนี้ตรงนี้ โอ้นี่ไง มีกี่ล้อ มีกี่ล้อ รถเทรลเลอร์หนูอะ ตรงนี้ตรงนี้ ลงนะ มันก็เป็นนี่ไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง
ก็ติขี้อวด
โอเค วันนี้เอาอะไรมาอวดเพื่อนๆ
เอารถขนทรายกับขนดินแล้วก็รถไถรถเทรลเลอร์
โอเค อันนี้ก็ซื้อมาจากปั๊มแก๊สนะฮะ เหมือนเดิมก็คือ 99 บาทได้ 2 คันนะฮะ มีรถอะไรเอ่ยเอามาแนะนำก่อน
รถสิบล้อ
รถ10 ล้อมันทำอะไรได้มั่งครับ
มันขน
รถ10 ล้อมีกี่ล้อ
มี1 2 3 4
อ๋อ มี4 ล้อนะฮะ แล้วข้างล่างมันเป็นยังไงมั่ง เอาทีละคัน เอาทีละคัน สีอะไร สีเหลืองส้มนะฮะ สีเหลืองส้ม เป็นรถทรัคนะฮะ เป็นรถดัม รถดัมนี่มันสามารถดัมได้ไหม ดัมได้ไหมโชว์หน่อย ว้าวโอ้โห ดัมอะไรเนี่ย ไหน แล้วมันทำอะไรได้อีก
ของ
ไหนของอะไรมาดูมาดู โอ้โห นี่นะฮะ นี่นะฮะ มีอะไรอ่ะ มีเป็นรูปเครื่อง นี่เป็นรูปเครื่อง แล้วด้านล่างเป็นนี่เป็นเหล็กธรรมดา แล้วก็10 ล้อนี่ไอ้ตรงดำนี่ก็ดำได้นะฮะ เดี๋ยวให้ก๊อตจิเอาน้ำมาดำให้ดู อ่ะก๊อตจิเอาน้ำมาดำให้ดูหน่อย อันนี้ครับ นี่คือการดำนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับ เราจะเทน้ำออกไปฟูม โอเค ขออีกทีได้ไหม ไม่ชัด นี่นะฮะ โอ้โห ครับก๊อตจิจะดำแล้ว วืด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  ตูตูตูดำ โอเค โอเค แล้วก็ไหลครับ แล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีก
คันนี้
เดี๋ยวคันนั้นก่อน คัน10 ล้อยังไม่จบเลย 10 ล้อทำอะไรได้อีก
แล้วมันก็ขับ
ครับ <laughs> มีที่พ่วงนะฮะ มีที่พ่วง ท้ายรถ เอาไว้
อ๋อไม่ใช่ที่ลาก
ที่ลากนะฮะ เอาไว้ช่วยเหลือกันนะครับ
ดู
<laughs> นี่เอาไว้ช่วยเหลือกันได้เอาโอเค รถคันต่อไปที่มาด้วยกันนะฮะ อยู่ในกล่องเดียวกัน คันนู้นมา คันนู้นทำอะไรได้มั่ง คันนู้นคือรถอะไร
รถเทรลเลอร์
รถเทรลเลอร์ครับ เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เอาไว้ไถนะฮะ ที่บ้านเรียกรถไถนะ <laughs> เขาตักน้ำได้ด้วยนะฮะ ตักน้ำใส่รถ10 ล้อได้ด้วย นี่ นี่ โอ้โห นี่เป็นไง มีกี่ล้อ มีกี่ล้อ รถเทรลเลอร์หนูอะ
1 2 3 4
มี4ล้อเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ด้านข้างนะฮะ ด้านล่างก็เป็นเหล็กแบบนี้นะฮะ เหล็กค่อนข้างใหญ่แข็งแรงเลย ใช้ได้
แล้วก็เหมือนรถสิบล้อ
เหมือนรถสิบล้อ แต่ว่าอันนี้มันจะค้างได้นะ เนี่ยมันยกปุ๊บ แล้วมันจะค้างอย่างนี้ได้ เนี่ย มันจะมีล็อกของมันเนี่ย นี่ แล้วก็มีที่หมุนตรงนี้ อีกข้อนึงมี2ข้อ คือข้อตรงนี้ นี่ สามารถตั้งได้อย่างนี้เลย โอ้โห เป็นข้อข้อ มี2ข้อ มี2ข้อฮะ เอาไว้ไถก็ไว้ยกดินขึ้นมานะฮะ แต่ว่าเราไม่มีดินเราจะใช้น้ำ
เทน
แทนนะฮะ โอเค เอาน้ำมา ตักน้ำมาใส่รถสิบล้อ โอ้ลงน้ำไปแล้ว จุ๋ม คันนี้ชื่ออะไรอ่ะ ลืมถาม
รถเทรลเลอร์
รถเทรลเลอร์แล้วคันนี้
กับเอ้ย รถสิบล้อ
คัน รถสิบล้อ ไม่มีชื่อเหรอ
เรียกว่าคันนี้บับเบิ้ลบี
ดับเบิลบี
อันนั้น ออติมัส
อ่ะแล้วชุดว่ายน้ำที่ใส่อยู่นี่คือชุดอะไรอ่ะ
ชุด กันนะโอ้
<laughs> ชุ
ชุดว่ายน้ำนะเอ้ยชุด
ดว่ายน้ำนะ wetsuit ก็ซื้อมาคราวที่แล้วนะครับรีวิวไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรีวิวของจริงครับ ลงไปแล้วก็คือจะแบบ อุ่นกว่าเดิมนะฮะเพราะว่ามีความหนาถึง2มิล แล้วก็ก๊อตจิก็ เริ่มจะใส่เองได้นิดหน่อยฮะ แต่ว่าใส่ยากครับ เพราะว่ามันเป็นซิปหลังนั่นเองนะฮะเป็น wetsuit แบบเต็มนะฮะ ทั้งแขนทั้งขา แถมเอาห่วงยางมาด้วย นี่ จริงๆ ไอชูชีพก็เอามานะ แต่ไม่เอาชอบห่วงยางมากกว่า รถสิบล้อไป
ป้าหนูไปเล่นสัตว์ตรงนั้น
ตอนนี้ก๊อตจิก็จะไปสระผู้ใหญ่แล้วนะฮะ ค่อยๆลงนะลูกระวังเล่น เอารถลงน้ำไปแล้ว โอ้โห รถไม่จมน้ำฮะ เป็นพลาสติกฮะ มีเหล็กอยู่2ท่อน ไม่เป็นไรฮะ เป็นไงขาก็ไม่ถึงแล้วฮะ เล่นแล้ว <laughs> เป็นไงเล็กไหม
ทางนี้ถึง ทางนี้ถึง
โอเค เอายังไงเอาไง เดี๋ยวสระนี้ สระก็เป็นสระแบบสระคลอรีนนะ น่าจะใช่ จากกันดม <laughs> โอเค โอ้ น้ำก็ใสอยู่นะครับ แต่ก็มีเศษใบไม้จากเมื่อคืนครับ คือเรามาเช้าเช้ามาก มันจะเป็นอย่างนี้แหละ 7 โมง ยังไม่มีใครมาเลย มีก๊อตจิมาคนเดียว นี่เขามีบอกด้วยว่าลึกเท่าไหร่ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูความลึก นี่ครับ ดีฟ 1.20 เมตร กับถึง 1.5 เมตร โอเค ก๊อตจิขาไม่ถึงแน่ๆ เพราะก๊อตจิสูงแค่ 90 มั้ง <laughs> นี่คือ
ที่โรงเรียนก็ทำอย่างนี้แหละ
อ๋อ นี่เหรอ เรียนว่ายน้ำแล้วทำอย่างเงี้ยเหรอที่โรงเรียนอ่ะ
ใช่
ไหนทำให้ดูใหม่
แล้วจริงๆอ่ะหนูทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เพื่อนๆอ่ะ ตอนหนูไม่ได้ใส่ห่วงยางนะ หนูอย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้เลยอ่ะ
อืม อือหือโอ้โหเท่จังเลย <laughs> เหมือน wakeboard นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น donut board นี่เหรอทำท่านี้เหรอตอน เรียนว่ายน้ำ
อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
แล้วว่ายเป็นยัง ไหนลองว่ายให้ดูดิทำท่าว่ายน้ำแบบ <laughs> ไม่ได้ยังไม่ได้ โอเค เดี๋ยวต้องเรียนอีกนิดนึง เนี่ยเรียนท่านี้ไปก่อน เอาตีขา เอา ตีแขนด้วย ปลาจะเปียกไหมนะปลาจะเปียกไหมนะเอาตีขาเร็วตีขา รถเทรลเลอร์ดำน้ำนะโอ้โหโหดำมิดเลย โอ้ย
เห็นสีเหลืองส้มปะ
เห็น นายคิดว่าฉันจะดำน้ำได้นานแค่ไหน ฉันมีความสามารถในการดำน้ำด้วย รถเทรลเลอร์ก็บอกว่าเฮ้ยนายดำน้ำได้ยังไงฉันยังไม่เคยดำน้ำเลย
แต่ฉันดำน้ำได้เลย
อย่า
จึ๊บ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 
นี่ฮะ รถเทรลเลอร์ สิบล้อบอกว่าฉันขอลองมั่งสิ จมไปแล้วโอ้โห ฉันกั้นหายใจในน้ำได้เหมือนกันฉันก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ย
แกลงไปในน้ำนานๆเลย
<laughs> โอ้ยฉันเริ่มจะหายใจไม่ออกแล้ว ฉันขอขึ้นก่อนได้ไหม ขึ้นมาหายใจขึ้นมาโอ้ โล่ง อะไรเทรลเลอร์เทรลเลอร์ เทรลเลอร์สิบล้อรอฉันด้วยสิบล้อรอฉันด้วยฉันก็จะดำน้ำไปเฮ้ยบุ๋ม บุ๋ม ฉันดำน้ำได้นานมากกว่า <laughs> ขึ้นมาแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่จมด้วยมีความสามารถในการลอยน้ำ
ขึ้นบกกันขึ้นบก
ขึ้นบกก่อน อันนี้ครับ
แม่วิ่งเป็นวงกลมวิ่งเป็นวงกลม
จุ๋ม โอ้โหดำน้ำขึ้นมาโผล่กลางวงโดนัทสไปเดอร์แมน ยกล้อด้วยยกล้อได้ด้วยอือหือ
ฟ้าน้ำใสมากเลย
เห็นขาหนูหรือเปล่าน้ำใสอะ
เห็น
นะ เห็นกี่นิ้วเห็นกี่นิ้วน้ำใสอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้มี10 นิ้วโอเคบอกเพื่อนๆสิว่าหนูจะไปไหนต่อจากหลังจากเล่นน้ำในสระนี้แล้ว
น้ำตก
หนูจะไปเล่นน้ำตกต่อใช่ไหม
ใช่
มือซีดหรือยังอะ
ป้าดูดิ เห็นด้วยอ่ะ
เห็นด้วย
จบ
โอ้โหแรงมากอีกคันนึงอะ แล้วใครจะไปได้ไกลกว่ากันเนี่ยคันไหน
ฉัน
โอ้โหโค้งด้วยอะแล้วอีกคันนึงอะ โอ้ยคันนี้หลุดออกไปไกลมาก ว้ายนี่นะครับสภาพ รถคว่ำแรงเกิน
ป้าดูดิ
อันนี้คือ อะไร
รถเรือ
รถเรือนะฮะ ก็คือหลังจากเอารถมาต่อกัน2 คันมันก็จะไม่หงายท้องอีกต่อไปครับเพราะว่าศูนย์ถ่วงมันได้นั่นเองโอ้ดูสิ
ทวงอ่ะ
ดูดิ
ทวงอ่ะมันเท่ากันไงมันก็เลยไม่จมน้ำ
มา เอารถมาต่อเนี่ย
แล้วมันก็ไม่คว่ำ
นี่คือก๊อตจิคิดเองนะฮะ <laughs> มันกลายเป็นคอปเตอร์ได้ไหมเนี่ยดูดิมันหมุนได้ไหมพายุหมุน นี่ครับเอารถ2 คันมาต่อกันเป็นเรือเฉย หมุนติ้ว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  โอเคหนึ่งกล่องก็มีรถ2คันนะครับ ซึ่งก๊อตจิชอบไหม
ชอบ
ชอบมากๆเลย ขอบคุณ ใครเอ่ยที่ซื้อมาให้
มาม่า
ขอบคุณหม่าม้านะฮะที่ซื้อมาให้ก๊อตจินะฮะ และใครที่อยากส่งของมาให้ก๊อตจิก็ส่งมาได้เลยที่ตรงนี้นะครับ
นี่
และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด
แชร์ กระดิ่ง
Subscribe ให้น้องก๊อตด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้โหรถ